บทที่ 42 เสียงระฆังดังกังวานแว่วมาจากวัดไม่ห่างจากเรือนแรมเท่าใดนัก ปลุกให้วิลลี่ตื่น มองผ่านหน้าต่างออกไปภายนอก เพิ่งจะสาง ท้องฟ้ายังหม่นมัว แม่น้ำกว้างยังสงบ ละอองหมอกบางๆลอยเรี่ยอยู่เหนือแผ่นน้ำ กลิ่นหอมของดอกไม้ขาวบางโชยอ่อนๆเข้ามาอ้อยอิ่งอยู่ในห้อง เสียงใครพูดแว่วๆอยู่นอกห้อง วิลลี่จึงลุกเปิดประตูเยี่ยมหน้าออกไปดู ตรีศักดิ์นั่นเอง เขายืนอยู่บนถนนซึ่งทอดมาจากตึกใหญ่ผ่านตึกเล็กและทอดทักตามตัวตึกเล็กเลี้ยวไปยังครัว เขายืนอยู่กับนายขจรตรงหน้าห้องวิลลี่พอดี แต่ต่ำลงไปเพราะตัวตึกนั้นยกพื้นสูงกว่าถนนด้วยบันได5 ขั้น หน้าห้องพักมีระเบียงทอดยาวและเก้าอี้เป็นชุดๆสำหรับนั่งเล่น อรุณสวัสดิ์วิลลี่ ตรีศักดิ์ทักเป็นภาษาอังกฤษ ฉันเป็นห่วงเธอแทบแย่ ขอบคุณครับ ผมเป็นปกติดี ฉันกับลุงจรป้าศรีเตรียมจะตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้พี่ต่าง กรุณาคอยผมด้วย ผมขอเวลา 2-3 นาทีเท่านั้น วิลลี่รีบกลับเข้าไปล้างหน้า เปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว แค่ 2-3 นาที เขาก็วิ่งลงมาหาบุรุษทั้งสอง นายขจรถามทันทีว่า เมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า หนุ่มน้อยส่ายหน้า ตอบอย่างเสียใจว่า ไม่ครับ ไม่สำเร็จ ผมนั่งสมาธิอย่างที่ผมเคยนั่งไม่ได้แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับผมต่อไปแล้ว วิลลี่เปลี่ยนสายตาไปยังตรีศักดิ์ ดูเหมือนทุกอย่างจะกลายเป็นแค่ความฝัน แต่จริงอย่างที่คุณเคยพูดกับผมเสมอทอม ซึ่งในไม่ช้าเธอก็จะลืม เพราะไม่มีใครในโลกยึดเอาความฝันมาเป็นเรื่องจริงในชีวิต ตรีศักดิ์เอื้อมมือตบไหล่บุรุษผู้อ่อนวัยกว่าเบาๆ บุญศรีกับผู้ช่วยหญิงคนหนึ่งช่วยกันยกถาดภัตตาหารสำหรับตักบาตรเดินมาจากครัวพอดี ตรีศักดิ์จึงชวนเดินตัดสนามตรงไปยังที่ท่าน้ำ หมอกเพิ่งจะจาง เรือพระภิกษุ ออกบิณฑบาตพายตามกันมาในลำคลอง ข้างเลียบฝั่ง เว้นจังหวะห่างกันพอสมควรให้หยุดรับบาตรได้ทุกลำ และทุกท่าน้ำที่มีผู้คนคอยตักบาตรถวายภัตตาหาร ท่านดอนก็ออกมาบิณฑบาตเช้าเช่นเคย ในตาของท่านมองลดต่ำอยู่ที่บาตรเบื้องหน้า วิลลี่อยากรู้เหลือเกินว่าท่านกำลังคิดหรือสวดมนต์หรือมองอะไรอยู่ในใจของท่าน เขาบรรจงวางถุงข้าวและถุงอาหารอื่นๆลงในบาตรของท่าน สุดท้ายคือดอกบัวและธูปที่บุญศรีมัดรวมกันไว้ นึก อุทิศกุศลให้คุณลำดวนและต่างใจ พี่ต่าง ตรีศักดิ์เอ่ยขึ้นเบาๆ หลังจากตักบาตรพระเป็นรูปสุดท้าย และยกมือไหว้ท่าน ขณะที่ลูกศิษย์ของท่านค่อยๆถอยเรือผ่าจากบันได ผมขออุทิศ ให้กุศลให้พี่ต่าง ขอให้พี่ต่างไปเป็นสุขเถิด ขอให้ได้รับรู้ความสุจริตใจของผมด้วย หากเคยมีเวรกรรมใดๆต่อกัน ก็ขอให้สิ้นสุดลงแต่เพียงแค่นี้ ผมเห็นจะต้องขอตัวไปทำงานแล้วครับ คุณตรี นายขจรขอตัวพระไปพร้อมกับภรรยา บุญศรีกล่าวกับตรีศักดิ์ก่อนเดินจากไปว่า อย่าคิดอะไรมากเลยนะ คุณตรี ใครๆก็ทราบดีว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ อย่าคิด ตรีศักดิ์ถอนใจยาว วิลลี่มองเลยไปกลางแม่น้ำ ครู่หนึ่งจึงหันกลับมามองเพื่อนผู้อาวุโสกว่า คุณจะทำอย่างไรต่อไปทอม เธอหมายถึงอะไร ระหว่างคุณกับคุณพิมพ์ วิลลี่พูดตรงๆ ตรีศักดิ์ส่ายหน้าช้าๆ ฉันกับเธอคงจะคล้ายๆกันแหละ คุณลำดวนของเธอเป็นเพียงเงาสำหรับฉัน แม้จะมีตัวจริงก็เป็นคนที่แตะต้องไม่ได้ ตรีศักดิ์ถอนใจยาวอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะกลับอเมริกาพร้อมกับเธอ อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับฉัน ระหว่างมาเมืองไทยเพียง 3-4 เดือน ฉันจะพยายามลืมมันให้หมด ถือว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุของชีวิตเท่านั้น คุณไม่ห่วงพิมพ์บ้างเลยหรือ ห่วงแล้วฉันจะทำอะไรได้ พ่อแม่พี่น้องของฉันคงไม่ยกโทษให้เราเป็นแน่ หากฉันกับพิมพ์ยังมีความสัมพันธ์กัน ผมว่าไม่ยุติธรรมเลย ไหนๆคุณต่างใจก็ตายจากไปแล้ว สังคมมันมีกฎเกณฑ์ ไม่ใช่เราจะทำอะไรได้ตามใจชอบ ตรีศักดิ์กล่าวเรียบๆ มองเลยไปยังตึกใหญ่ พลางพยักหน้า แกรนท์กับแมรี่กำลังตามหาเธอแน่ แมรี่โบกมือให้ขณะเดินลงมาจากระเบียงหน้าตึก คงเข้ามาหาบุรุษทั้งสอง แกรนท์เดินตามมาติดๆ อรุณสวัสดิ์ทั้งสองคน หล่อนทักด้วยสีหน้าและน้ำเสียงแจ่มใส แสงแดดอ่อนๆ ทอต้องผมสีทองอมแดงหล่อนเป็นประกาย ระยับ งดงาม วิลลี่มองดูหล่อนอย่างใจลอยนิดๆ ตาของเขาเห็นหญิงสาวสวย ผิวขาวผมทอง แต่ว่าใจของเขากลับเห็นภาพสตรีสาวแบบบาง ผิวเหลืองเนียนลอย ผิวเหลืองเนียนละออ ผมดำสนิท ยาวเลื้อยลัดต้นคอ มือหนักๆของแกรนตบแรงๆบนไหล่ทำให้วิลลี่สะดุ้งจากอาการเคลิ้ม สายหน่อยเราจะบินไปเชียงใหม่ ลุงจรติดต่อทัวร์ไว้ให้แล้ว เมื่อเห็นวิลลี่มีอาการลังเลนิดๆ ตรีศักดิ์จึงกล่าวว่า ไปเถอะวิลลี่ เสียดายที่ฉันไปกับเธอไม่ได้ เพราะติดสวดศพพี่ต่างอีกหลายวัน ผมคิดว่าผมน่าจะอยู่ด้วยกับทอม ไม่จำเป็นเลย ไปเถอะ ไปกับแมรี่วิลลี่ นายเป็นอะไรไปนะ วิลลี่ แกรนว่า ทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายเลย แต่นายทำเหมือนกับว่านายเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยอย่างนั้นแหละ เพราะเขาเป็นเพื่อนกับฉันไง แกรน ตรีศักดิ์แก้แทน วิลลี่อยู่กับฉันมาหลายเดือนจนกระทั่งเราสนิทกันมาก แกรนยักไหล่น้อยๆ พูดด้วยอารมณ์ขันว่า นี่ถ้าหากทอมเป็นผู้หญิง ผมว่าวิลลี่คงจะแต่งงานกับคุณ แล้วขอโอนสัญชาติเป็นไทยแน่ๆ ผมรู้สึกว่าเขาถูกมนต์เสน่ห์เมืองไทยผูกมัดเขาไว้ค่อนข้างแน่นหนาทีเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง แมรี่เอ่ยปากขึ้น แล้วหัวเราะ ฉันก็จะต้องเป็นศัตรูคู่แข่งกับคุณล่ะค่ะทอม ก็วิลลี่เขาเป็นคู่รักของฉัน ตั้งแต่เรายังเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน เขาขอเดทกับฉันตลอดเวลา ตอนนั้นฉันอายุ 13-14 ปี หล่อนคล้องแขนเข้ากับแขนวิลลี่ และรั้งเบาๆ เดินตาม กล่าวกับตรีศักดิ์ว่า ฉันเสียใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่ชายของคุณ แต่ฉันเป็นคนนอก เรื่องที่เกิดขึ้นเช่นนี้อาจเป็นความลับเฉพาะระหว่างวงศาคณาญาติของคุณ เพราะฉะนั้นย่อมเป็นการตีพี่เรา เพราะฉะนั้นย่อมเป็นการดีที่เราควรจะหลีกเลี่ยงไปได้เสีย วิลลี่อยากบอกหล่อนว่าเขาไม่ใช่คนนอก เพราะเขาล่วงรู้ทุกอย่างของผู้คนในตระกูล และเคยมีอดีตชาติสัมพันธ์กันมา แต่ทว่าจะมีประโยชน์อะไร ทั้งแกรนและแมรี่เห็นเป็นเรื่องตลกอีกอย่างหนึ่ง วิลลี่ออกจะรู้สึกเหมือนกันว่ามันไม่ยุติธรรมกับแมรี่นัก เขาถอนหายใจลึกๆ พยายามสลัดบางสิ่งบางอย่างที่ยังค้างอยู่ในใจและสมอง พยายามทิ้งมันให้หมด ขณะเดินไปตามแรงฉุดรั้งของแมรี่ แกรน แมรี่ และวิลลี่ ขึ้นรถของโรงแรม ออกไปจากห้องพักแล้ว ไปไหน ตรีศักดิ์ไม่อยากนึกว่าไปไหน เขาจึงพักผ่อนอยู่ในห้องตามลำพัง นายขจรต่อโทรศัพท์ขึ้นไปหาดอนตอนใกล้เที่ยง คุณพิมพ์โทรมาหรือมาครับคุณตี ตรีศักดิ์อดมีความรู้สึกหวั่นไหวเล็กน้อยไม่ได้ เขาหายใจลึกๆ พยายามข่มความรู้สึกหวั่นไหวนั้นมาได้ พิมพ์ มีอะไรหรือจ๊ะ พ่อแม่จะมาถึง5 โมงเย็นนี้ค่ะพี่ตี เครื่อง หล่อนบอกชื่อบริษัทการบินและเที่ยวบิน ท่านโทรถึงพิมพ์เมื่อคืนนี้ พ่อแม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย นอกจากพี่ต่างเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ พิมพ์ขอให้ท่านไปพักที่นั่น ที่ห้องพิเศษ พิมพ์บอกลุงจรไปแล้ว พ่อแม่รู้หรือเปล่าว่าคุณน้ามา พิมพ์ยังไม่ได้บอก ดูเหมือนหล่อนจะอึ้งไปเล็กน้อย ตอนนี้พิมพ์อยู่ของพิมพ์คนเดียวเงียบๆ ไม่อยากพูดอะไรกับใครทั้งนั้น พี่ตีคงจะเข้าใจดี พี่เข้าใจ พี่จะไปรับคุณน้าเอง พิมพ์บอกพ่อแม่ว่า พิมพ์อยากให้พ่อกับแม่ พี่ตี พิมพ์เอาใหม่นะ พิมพ์บอกพ่อว่า พิมพ์อยากให้พ่อพบกับพี่ตี ก่อนพบกับคุณลุงคุณป้าที่นี่ พิมพ์อยากให้พ่อรู้เรื่องทั้งหมดก่อน จะได้ไม่แปลกใจ ถ้าหากพบกับกิริยาท่าทีของคุณป้า พิมพ์ไม่อยากให้พ่อแม่เข้าใจพิมพ์ผิดๆ พี่เข้าใจ ตรีศักดิ์ย้ำอีก พี่อยากให้พิมพ์ทำใจให้สงบ เราไม่ได้ทำอะไรผิด หากคนตายไปแล้วยังมีวิญญาณรับรู้ได้จริงๆ พี่ต่างเธอคงรู้แล้วว่าเราไม่เคยทำอะไรผิดต่อเธอ เขานิ่งไปนิดหนึ่ง และพิมพ์จะไม่มาพบคุณพ่อกับคุณแม่หรือจ๊ะ คืนนี้พ่อกับแม่คงจะไปสวดศพพี่ต่าง พิมพ์จะไปพบกับท่านที่นั่นเลย พิมพ์คิดว่าพี่ตีคงจะทำให้ท่านเข้าใจพิมพ์ รวมทั้งพี่ตีด้วย ถ้าหากว่า หางเสียงหล่อนสั่นนิดๆ ถ้าหากพ่อแม่ไม่เข้าใจเรา พิมพ์ก็คงไม่เหลือใครอีกเลย ตอนนี้พิมพ์ก็มืดเต็มทนแล้วล่ะค่ะพี่ตี ไอ้การถูกมองว่าเป็นต้นเหตุให้คนดีๆอย่างพี่ต่างต้องตายไปนี่ มันแสนจะทรมานใจ ร้ายกาจเสียจริงๆ พี่คิดว่าคุณนาผู้ชายคงจะเข้าใจ พิมพ์ก็หวังอย่างนั้น หล่อนพูดแผ่วๆ เท่านั้นนะคะ พี่ตี ขอบคุณค่ะ เสียงหล่อนเหินห่าง และฟังดูอ้างว้าง จนกระทั่งตรีศักดิ์ใจหาย จบบทที่ 42